ทะเลบางแสน ชิลจริงๆ มุมนี้น่ารักมาก ไอติม
น่ากินน่ะ
น่ารักมาก เอาไป โอ้โห ใช่ อันนี้เป็นแบบเบคอนเนาะ และเป็นขนมปัง
ใช่
นี่ข้างหน้าแหว่งไปแล้ว
วันนี้นะคะ WADEEFINDERRR พามาที่ร้านนี้นะคะไอ
I sea cream นะครับ
เป็นร้านที่มีไอติมน่ารักมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักๆอย่างเช่นแบบนี้
ใช่ แล้วมุมที่สวยมากๆนะเอาวดีไปยืนตรงกลาง ไปยืนตรงกลางกลางประตูเออ
ตรงไหนเอ้า
มุมนี้น่ารักมาก มาถ่ายดูนะ เก๋ดีอ่าโอเค มีมุมแนะนำแล้วก็มียิงไปด้านข้างแบบนี้ก็สวยดีนะครับ อ่าประมาณนี้ก็สวยดี อ่ะโอเค
โอเค
ไปไปสั่งไอติมดีกว่า เพื่อให้การเสียเวลา
รีบกินเหรอคะคุณ
ฉันหิวแล้วไปเร็วๆนี่คือไอติมนะฮะมีหลายรูปแบบนี่แล้วก็มีราคาบอกอยู่ด้วย
จะมีหลายรูปแบบ
น่ารักเชียวเป็นแบบแนวแบบยังไงอะมุงมิงมุงมิงอ่าอันนี้
ร้อยสิบเก้าบาท
99 บาทนะฮะ น้องหมีน้องกระต่ายน้องแมวนี่ rainbow
ฉันว่าอันที่เหมาะกับเราต้องเป็นอะไรแบบนี้ไหม
อ่าใช่ นี่นี่นี่
Hello Breakfast
Hello Breakfast น่ากินมาก Brownie Monster ก็น่ากินนะครับ
เออ อะไรดีอะ
แล้วก็อันเนี้ยปังเย็นเนี่ยก็น่ากิน เฮ้ยร้านนี้เก๋มาก น่ากินหลายอย่างเลย
เดี๋ยวดูเอาอะไรดีเธอมันเยอะไปหมดแล้วตอนนี้
อือหือ เอาไว้ดีสั่งอันนี้นะ
แบบโคนเอา Hello Breakfast แบบโคนค่ะ
Hello Breakfast นะครับ ครับ
ช็อกโกแลตแล้วก็วอดก้าลายเชอร์เบตครับผม
ชาใต้คืออะไรอะ
เป็นชาไทยอะครับ
เหมือนชาชักไง
อ๋อเอาชาใต้เอาชาใต้ค่ะ
อ่าชาใต้นะ โอเค
และอีกอันหนึงเอาอะไรดี
อีกอันหนึ่งของกระผมงั้นฉันเอาอันนี้แล้วกัน
ใส่แบบนี้
เอา sea cream แล้วกัน
อ่าเอา
อ่า sea cream
อะไรน้องปลาหมึกหรือว่าน้องปลาหมึก
น้องหมึก น้องหมึก อ่ะ sea cream น้องหมึก
แล้วเอาน้องปลาหมึกค่ะ
ไอติมผมเอาเอามัทฉะครับ
ค่ะนะคะ
ครับใช่ ใช่ครับนี่ฮะ ไอติม
น่ากินนะ
น่ารักมากจะบอกว่าจะเป็นร้านไอติมใช่ป่ะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟแยกคนละร้านนะ แต่ใช้พื้นที่ร่วมกันเพราะฉะนั้นซื้อของจากร้านเขาเสร็จสามารถมานั่งโต๊ะนี้ก็ได้
ใช่แล้ว
ความเก๋ตัวนี้คือนี่ฮะมันมีรูปให้เราถ่ายรูปได้ด้วย
นี่
นี่น่ารักน่ารักนะครับใช่หรือไปนั่งโซนในร้านก็ได้
น่ารัก
รับบรรยากาศของบางแสน
โซนในร้านเขาก็น่ารักนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึง
ใช่ฮะเอาไปดูโซนในร้านเขา
นี่
เนี่ยแบบนี้ฮะ
โอเค
ตอนนี้เริ่มกินไอติมแล้ว
อันไอตัวนี้มันคือคุกกี้หรือว่าอะไร
คุกกี้อร่อยนะอืมอร่อยก็กิน
โอ๊ยของวดีเริ่มเออเริ่มละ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 ลายแล้ว
นี่เขาดีชิมเลยครับ
ของวดีเป็นรสชาชักอะ
อืม
เหมือนอารมณ์อย่างนั้น
ใช่ใช่กินแล้วกระตุกเนี่ยเหรอไม่ใช่ละอืม
อืม
อร่อยนะ
อากาศร้อนๆมันก็อะไรเย็น
ใช่ ใช่ แล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะคนไม่ค่อยเยอะ นั่งชิลเลยนี่ แบบนี้นะฮะหันไปข้างนอกปุ๊บ อือหือ ทะเลบางแสน ชิลจริงๆนี
ๆเขาทำไอตัวคุกกี้เนี่ยน่ารักอะ
่ ใช่ อันนี้เป็นแบบเบคอนเนาะและเป็นขนมปัง
ใช่
คอนเซปต์เขา
เป็นชุด breakfast แล้วเราก็กินกับไอติมไปเลย
ส่วน ของอบนะครับ เป็นปลาหมึกครับ นี่ข้างหน้าแหว่งไปแล้ว อืม อร่อย
ค่ะโอบ้านต้องกินโคนมันโคนมันอร่อยอร่อย
อร่อยมาก เฮ้ย ร้านนี้ต้องมานะเว้ยจริงๆ แนะนำอร่อยมาก
ไม่ตัวโคนมันอะกับไอติมอะอร่อยคือคุกกี้ก็อร่อยแต่โคนก็อร่อยอีกแบบ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวจะกินอีกอันหนึ่ง
เธอกินอีกอันนึง
อืม
อืม จ้ะ
อร่อยมากแล้วจะขอบอกว่ามันอร่อยจริงๆนะฮะอร่อยต้องมาสั่งเพิ่มเลยคนทำหน่อยว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สั่งเพิ่มหน่อยครับ เอาเอาเป็นน้องแมวครับ น้องแมว
น้องแมว
น้องแมวแล้วไอติมมีเป็นฮอกไกโด rainbow นี่เป็นไงครับ
จะเป็นรสชาตินมฮอกไกโดครับ แต่เป็นสีลาย rainbow ครับผม
อ๋อเอาฮอกไกโด rainbow ก็ได้ครับผมมา
ครับผมเป็นน้องแมวนะ
อันหนึ่งครับผม และนี่นะฮะคือถ้วยที่สามของเราเป็นน้องแมว rainbow น่ารักมากๆ โอ้ยลูกอื้อหือ
ทำไมไปแอบถ่ายรูปก่อนล่ะ
นี่น้องแมวน่ารักมากๆนะครับ แล้วอันนี้คุณ WADEEFINDERRR มากนะฮะเละเทะ
อร่อยมาก
ชุดชุดเปื้อนไปหมดเลย เป็นดวงเป็นดวงหมดแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เอาโดนหมวกด้วย
อืมเอาเอาสบายแล้วสบายแล้ว
ซักออกไม่เป็นไร
เออ นี่แมวเหมียวเงี้ยวงาวน่ารักมากร้านนี้ คิวคิว
คิวคิว
นี่วันดีชิมนะฮะ น้องแมวเหมียวนมฮอกไกโด rainbow นะครับ มาอร่อยไหม
จะบอกว่า ไอติมร้านเนี้ย จะเป็นจะเป็นรสชาติไอติมที่ไม่ได้หวานจัด
ใช่แต่เข้มข้นนะ
มาก
rich มาก
อืม
คือดี
ใช่เข้มข้นแต่มันไม่ไม่ไม่ได้เน้นไปทางหวานอะ
อืม อือหืออร่อย
สีมันอาจจะดูหวานหวานแต่มันไม่มันไม่ได้หวานเลยแล้วกูจะทำลายตัวแมวแล้วนะ
อืม ลุยเลยระเบิดเลย เอาไป โอ้โห
ลุยค่ะ
ลุยครับ
ดีอ่ะ แล้วบรรยากาศดีมาก
ดีเนาะ ใช่บรรยากาศดีจริงๆฟินเดอร์เลย
ใครแวะมาบางแสนนะคะ สามารถแวะร้านนี้ได้นะคะ ชื่อ ISEACREAM ไอติมน่ารักน่ารักแบบนี้ รสชาติแต่ละวันจะไม่ซ้ำกัน แต่ว่าเขาจะบอกว่ามีรสอะไรบ้าง
ใช่ครับ มาตำได้ครับ สุดยอดไหม
เฉียบที่สุด
โอเค